สวัสดีครับท่านผู้ชมมาดามแป้งแสบิ๊กอ๊อดไม่ใช่แค่สร้างหนี้อย่างเดียว ในขณะที่บุรีรัมย์รับมหาศาลหลังบุกโค่นยะโฮร์ทีมแกร่งจากมาเลเซียรอบ8ทีมไทยลุ้นเจอทีมโรนัลโด มาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลนั่งแถลงการณ์หลังจากที่ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมครบ1ปี มาดามแป้งแสต่อหลังจากที่สมาคมฟุตบอลแพ้คดีต่อสยามสปอร์ต โดยทางมาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลได้เปิดเผยปัญหาข้อมูลของสมาคมฟุตบอลชุดก่อน ไม่ใช่แค่ทิ้งหนี้สินไว้132ล้านบาท แต่ยังมีเรื่องกระทบต่อวงการฟุตบอลไทยอีกอย่างมาก โดยทางมาดามแป้งได้ระบุว่าบิ๊กอ๊อดอดีตนายกสมาคมฟุตบอล ได้ต่อสัญญาดูแลสิทธิประโยชน์กับแพนบีล่วงหน้าถึง8ปี ทำให้สมาคมฟุตบอลชุดปัจจุบันไม่สามารถยกเลิกสัญญานี้ได้โดยสัญญานี้จะมีถึงปี 2571 เนื่องจากกังวลว่าจะถูกฟ้องเหมือนกรณีของสยามสปอร์ต นอกจากนี้สมาคมฟุตบอลชุดก่อนยังขายลิขสิทธิ์ไทยลีก1ไทยลีก2และไทยลีก3ให้กับมาเลเซีย ทำให้สมาคมฟุตบอลชุดปัจจุบันต้องใช้เงินซื้อกลับเพื่อสิทธิประโยชน์อีกครั้ง โดยทางมาดามแป้งยังได้ระบุต่ออีกว่าสมาคมฟุตบอลชุดก่อนกู้เงินจากฟีฟ่าถึง155ล้านบาท และพบพิรุธเงินจ้างค่าทนายถึง30ล้านบาท โดยทางมาดามแป้งน่าจะเป็นนายกสมาคมฟุตบอลคนเดียวที่ไม่รับเงินเดือนสักบาท ส่วนบิ๊กอ๊อดอดีตนายกสมาคมฟุตบอลรับอยู่ที่เดือนละ1ล้านบาท เรามาฟังบางช่วงบางตอนที่ทางมาดามแป้งได้กล่าวกันครับ
มรดกทางด้านการเงินก่อนนะ ต่อไปการกู้ยืมเงินของฟีฟ่า ธรรมดาแล้วเนี่ยนะคะ ฟีฟ่าเนี่ยจะต้องให้เงินสนับสนุนประเทศสมาชิกปีละ 1,250,000 เหรียญท่านคูณเอาเองนะคะ37เมื่อวันที่10สิงหาคม2563ท่านอดีตนายกสมาคม ท่านได้สัมภาษณ์ถึงแนวทางในการกู้ยืมเงิน มาพยุงฟุตบอลไทยหลังเผชิญปัญหาโควิด และถูกระบุอยู่ว่าอยู่ในเอกสารของฟีฟ่าว่าท่านอดีตนายก ได้กู้ยืมเงินระยะยาว มาใช้ในกิจการของสมาคมโดยเป็นเงินกู้และเบิกรับครั้งเดียว เมื่อวันที่9ตุลาคม 2563 เป็นจำนวนเงิน5ล้าน เหรียญเทียบเท่าเป็นเงินไทยคือ155ล้านบาท โดยแบ่งจ่ายจำนวน10งวดภายใน10ปีท่านกู้ปี63สมาคมต้องจ่ายจนถึงปีต้องรับหนี้จนถึงปี73ถูกตัดจนถึงปี73คือเทอมแป้งเนี่ยหมดเมื่อไหร่นะฮะ71มาฮะ71ก็ยังคนใหม่ก็ยังต้องใช้ยังต้องโดนหักไปอีกนะฮะ จาก1,250,000ต่อปีโดนหัก500,000ค่ะ ปี 66 ก็โดนหักไปแล้ว 67 เข้ามาก็หักไปแล้ว ก็เหลืออยู่แค่1.2 ล้านลบนะคะเหลืออยู่750,000 68 ก็อย่างเงี้ยค่ะ ท่านคิดว่าเป็นธรรมกับแป้งไหมคะ
งานนี้เราคงต้องลุ้นกันว่ามาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลจะฟ้องบิ๊กอ๊อดอดีตนายกสมาคมฟุตบอลหรือไม่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกหนึ่งเดียวจากไทยรับเงินมหาศาลจาก AFC หลังบุกโค่น JDT ทะลุเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทเป็นสมัยที่ 2 ณ เวลานี้บุรีรัมย์ได้รับเงินจากทาง AFC ถึง 57 ล้านบาท หลังผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายศึก AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทเป็นสมัยที่ 2 ของสโมสร โดยทางบุรีรัมย์ได้รับเงินจากทาง AFC หลังผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทถึง 400,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 13.5 ล้านบาท บวกกับเงินรางวัลก่อนหน้านี้ที่ได้รับในรอบแรก 1.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ณ เวลานี้บุรีรัมย์ได้รับเงินจากทาง AFC ราวๆ 57 ล้านบาทเลยทีเดียว และทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ไทยลีกแซงจีนไปรั้งอันดับที่ 3 ของโซนเอเชียตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากไทยรั้งอันดับที่ 3 ได้ในฤดูกาลหน้า จะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วยเอเชียถึง 4 ทีม โควต้าฟุตบอลถ้วยเอเชียจะเป็น AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิท2ทีม เพลย์ออฟ 1 ทีม และ AFC แชมเปี้ยนลีก2 1 ทีม เรามาดูคอมเมนต์บางส่วนของแฟนบอลมาเลเซียกันบ้าง หลังจากที่ยะโฮร์เปิดบ้านแพ้กับบุรีรัมย์0-1 ส่งผลให้บุรีรัมย์ตัวแทนหนึ่งเดียวจากไทยทะลุเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอลถ้วยใหญ่ของเอเชียได้สำเร็จ โดยคอมเมนต์ท่านแรกบอกว่ายะโฮร์ควรได้ประตู นี่คือการผิดพลาดครั้งใหญ่ของผู้ตัดสิน คนต่อมาว่านั่นคือการตัดสินที่ไม่ถูกต้อง คนต่อมาว่าคำตัดสินล้ำหน้าที่น่าสงสัยมากยะโฮร์ควรได้ประตูตีเสมอ คอมเมนต์ต่อมาเกมนี้ถ้าผู้ตัดสินไม่ผิดพลาด เราควรได้ต่อเวลาพิเศษแน่ คนต่อมาบอกว่ายะโฮร์ถูกขโมยโอกาสในช่วงต่อเวลาพิเศษไม่ยุติธรรมเลย คนต่อมาบอกว่าบุรีรัมย์ไม่ได้ชนะอย่างยุติธรรมยะโฮร์ควรได้รับโอกาส คนต่อมาว่าเราไม่สามารถยอมรับการตัดสินนี้ได้ ผู้ตัดสินทำให้เกมเสียหาย เกมนี้เต็มไปด้วยข้อกังขายะโฮร์ควรได้รับโอกาสในช่วงต่อเวลาพิเศษ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผู้ตัดสินทำให้ยะโฮร์เสียเปรียบ นี่คือสิ่งที่รับไม่ได้ คนต่อมาว่าเราต้องการให้ AFC ตรวจสอบการตัดสินครั้งนี้ ไม่มีความเป็นมืออาชีพ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบุรีรัมย์ชนะก็จริง แต่ชัยชนะครั้งนี้ถูกตั้งคำถามเสมอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผู้ตัดสินควรใช้ VAR ให้ดีกว่านี้ นี่คือการตัดสินที่ผิดพลาด นี่ไม่ใช่การพ่ายแพ้ที่ยุติธรรมยะโฮร์ถูกปฏิเสธโอกาสที่ควรจะได้รับ คนต่อมาบอกว่าถ้ายะโฮร์ได้เล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษ ผลการแข่งขันจะแตกต่างออกไป คนต่อมาบอกว่าเราไม่สามารถยอมรับการตัดสินนี้ได้ ฟุตบอลควรมีความยุติธรรมสำหรับเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้ากรรมการไม่ห่วยแตก เราควรได้ไปต่อในรอบ 8 ทีมสุดท้าย รูปเกมเราดูดีกว่าบุรีรัมย์ชัดเจน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นการตัดสินที่น่าอัปยศ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายะโฮร์ยิงเข้า 2 ประตู ควรได้อย่างน้อย 1 ประตู ครับนี่คือคอมเมนต์บางส่วนของแฟนบอลยะโฮร์หลังจากที่ทีมรักแพ้กับบุรีรัมย์0-1 ในขณะที่ออสมา รอวิล่ากุนซือใหญ่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เปิดใจหลังจากที่ลูกทีมบุกโค่น JDT ถึงถิ่น ควันหลงคู่ซุปเปอร์แมตช์อาเซียน ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกโค่นเสือใต้ยะโฮร์ดารุตาซิม ทีมแกร่งจากมาเลเซีย โดยทางออสมา รอวิล่ากุนซือใหญ่ของบุรีรัมย์ได้เปิดใจ ลูกทีมปรับตัวได้ไวจนทะลุเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยออสมากุนซือใหญ่ของบุรีรัมย์ได้เปิดใจว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแฟนบอลยะโฮร์ที่ทำให้บรรยากาศในสนามสุดยอดมาก รวมถึงแฟนบอลบุรีรัมย์ที่เดินทางไปชมเกมถึงมาเลเซีย เกมวันนี้ไม่ได้เป็นเกมที่ดีสำหรับเราในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทครึ่งแรกเรามีโอกาสโต้กลับแต่พื้นที่การเล่นมีไม่ค่อยเยอะ พอครึ่งหลังยะโฮร์เปิดเกมบุกใส่ทำให้เรามีพื้นที่ในการโต้กลับมากขึ้น เรามีโอกาสลุ้นได้ประตูถึง 2-3 ลูก ครับนี่คือคำกล่าวของออสมา วิเอร่ากุนซือใหญ่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยรอบ final stage จะเตะกันในวันที่ 25 เมษายนถึง 4 พฤษภาที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยรูปแบบการแข่งขันจะเตะกันแบบข้ามโซน ประกบคู่เตะกันนัดเดียว โดยบุรีรัมย์มีโอกาสเจอยอดทีมจากซาอุดิอาระเบียอย่างอัลนัสเซอร์ รวมถึงอัลฮิลาลสองทีมแกร่งจากซาอุดิอาระเบีย แล้วเพื่อนๆล่ะครับอยากเห็นบุรีรัมย์เจอทีมไหน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ